บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
คืบหน้าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทแจกทันในสงกรานต์นี้หรือไม่ล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ประเด็นนี้ในการเดินหน้าแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนและยืนยันนะคะว่าสำหรับกลุ่มอายุ 21 ปีถึง 59 ปีสุดท้ายเงินก็จะต้องถึงมือพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ทุกคนอย่างแน่นอนใครที่ผ่านเกณฑ์เตรียมรับเงินได้เลยแต่จะมาในช่วงวันที่เท่าไหร่ได้วันไหนได้อย่างไรวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเอาละค่ะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่3เมื่อวานที่ผ่านมาหลายคนก็รอลุ้นนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารจะมีการแถลงหรือไม่สรุปแล้วเฟส3เงินหมื่นวัยรุ่นเข้าที่ประชุมครม.จริงแต่ยังไม่ได้รับการอนุมัติต้องรอส่งหนังสือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้ดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งส่วนรายละเอียดนะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันนะคะเฟส 4 กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน 21 ปีถึง 59 ปีมาแน่นอนยืนยันเงินถึงมือพี่น้องประชาชนติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะเมื่อวานที่ผ่านมานะคะหลายคนรอลุ้นในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่3เงินหมื่นวัยรุ่นว่าจะเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันค่ะว่าเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับกลุ่มอายุ 16 ปีถึง 20 ปีหรือว่าดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 3 ขณะนี้ทางกระทรวงการคลังได้มีการเสนอโครงการไปยังในส่วนของขั้นตอนคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.แล้วนะคะซึ่งอยู่ระหว่างการส่งหนังสือเวียนถามความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคาดว่ารัฐบาลจะโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มดังกล่าวในไตรมาสที่ 2 ในปี 2568 อย่างแน่นอนสำหรับระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะคะตอนนี้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็มีการทดสอบระบบแล้วภายในเดือนมีนาคมนี้ตรงกับวันที่ 31 มีนาคมแล้วก็ในส่วนของการเติมเงินการจ่ายเงินผ่านระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของทางธนาคารค่ะพบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็รองรับสำหรับผู้ใช้งานแบบไม่มีสะดุดสะดวกสบายในการใช้จ่ายค่ะนอกจากนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยังยืนยันนะคะว่าตอนนี้ผมได้เห็นระบบแล้วและอย่างน้อยว่าดิจิทัลวอลเล็ตนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนจะต้องมีการใช้ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะคะในการใช้จ่ายทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์และก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ
เป็นไปตามคาดอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ Digital Wallet เฟส3อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะ เพราะคนถามเข้ามาเยอะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐมนตรีประเสริฐรัฐมนตรีดีเนี่ยบอกว่าน่าจะให้ก่อนสงกรานต์ให้ทันสงกรานต์แต่ว่าไปคุยกันกับแหล่งข่าวหลายๆคนบอกไม่น่าจะทันนะเพราะว่าลงทะเบียนร้านค้าก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดของสินค้าก็ยังไม่ได้ระบุเลย ปรากฏว่าวันนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ไม่ทันสงกรานต์ท่านยืนยันว่ายังไงก็ไม่ทันสงกรานต์ซึ่งเอาง่ายๆคือคุณจุลพันธ์ก็พูดมาตั้งนานแล้วมันไม่น่าจะทันสงกรานต์ เลื่อนไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะสรุปว่ามันเลื่อนไปเมื่อไหร่อะไรยังไงก็คงจะเป็นไปตามกรอบเดิมก็คือว่า ประมาณสัก ปลายมิถุนาถึงต้นกรกฎาอะไรประมาณเนี้ยแต่ รอไปก่อนจ้ะ เลื่อนไปก่อนเนาะไม่ทันสงกรานต์เนาะ จริงๆก็ควรจะคุยกันก่อนเดี๋ยวประชาชนสับสนนะครับ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันนะคะว่าขณะนี้ประชาชนกลุ่มถัดไปคืออายุ 21 ปีถึง 59 ปีนั้นยืนยันว่าสุดท้ายประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนจะต้องได้รับสิทธิ์แล้วก็ผ่านเงื่อนไขของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงิน 10,000 บาท เชื่อว่าอีกไม่นานจะมีความชัดเจนแล้วก็คาดว่าจะแจกเงินในไตรมาสที่ 3 ไม่เกินเดือนกันยายน 2568 นี้อย่างไรก็ตามรัฐบาลอยู่ระหว่างการคำนวณระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อดันให้โครงการเติบโตแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะยืนยันว่าเฟส 3 เฟส 4 พี่น้องประชาชนที่ผ่านเงื่อนไขจะได้รับเงินทุกคนค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมเลยนะคะใครที่เราคอยติดตามการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ